สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ C Chan Ch นะครับ <laughs> หลายคนอาจจะงงว่าชื่อช่องมันอ่านว่าไง มันอ่านว่า C Chan Ch นะครับ ลงท้ายด้วยจัง แต่ว่าคนเจ้าของช่องเป็นผู้ชายนะครับ ที่เติมจังไว้ว่ามันดูน่ารักเฉยๆ วันนี้ก็มาอยู่กับม้า ม้าใครยังไม่รู้นะครับ ม้าแถวบ้าน ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่เอา ว่าไงเจ้าม้า ใจเย็นใจเย็น ชื่ออะไรชื่ออะไร ไง โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไอ้เจ้ารถม้าลำปางเมืองรถม้า เอาให้ผมเหนียวไปหมดเลย อะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยดมเป้าทำไมเนี่ย ใจเย็นใจเย็น ขี้อ่อนจัง เจ้านายไม่อยู่ โดนคนแถวบ้าน NTR <laughs> อาย ไอ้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 ทำอะไรทำอะไรทำไมชอบเข้ามาอ้อนจัง กลิ่นนี่กลิ่นม้าเลย เหมือนม้าเลยนะเองเนี่ย เหมือนม้าเลย เชื่องจังเลย โอ้ยเรียเลียตีนว่าอย่าแอะแอะแอะอย่าอย่าลูกอย่า อย่าอย่าลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ไอ้ หยุดหยุดหยุดเลียตีนแรงหนัง ขี่ ม้าคนแถวบ้านนะครับขี่ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ม้าตัวเอง แต่ขอเล่นหน่อย ไม่ ชอบเลียจังเลยอาบน้ำแล้วอ่ะ มาแบบไอ้นี่มึงเป็นใครเนี่ยเล่นจังเลย ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ชอบไม่เกาจมูก ไปพอพอพอปิดคลิปปิดคลิป <laughs> เดี๋ยวเจ้าของมาเห็นแล้วโกรธแน่นอน นี่นะอร่อยอร่อย ไปก็C Chan Ch วันนี้สวัสดีครับ <laughs>